เรากำลังเข้ <Bruno. S 2> าสู่สงครามนะครับตอนนี้อะไรวะเนี um ่ยโอ้ไม่พอทังเป็นเลย

Here they come! bịt lẹo có bịt lẹo bịt bắm lẹo lùi lùi cô cô ngồi xuống mấy ngoài đây

ลอตตี้เป็นภาคที่งงมาก คนเลยคนหาไม่อัดด้วยอาพีจีอย่างงี้ มันโคตรเยอะเป็นอะไรที่เยอะมากเอ้ยมันถอยแล้วพวกมันถอยแล้ว เหมือนจะชนะแหละปกนั่นเป็นการลบที่ชุลมุนมาก He's being held captive by a runner, A very dangerous man! Where? About two miles north! He's on a transport barge on a Cubango River. He may already be dead! Let's go Hudson! Can that